จุดประสงค์ของการทำในห้องทดลองกระบวนการนี้เป็น ตั้งใจให้เป็นแบบฝึกหัดสุดท้าย ในการที่จะลองฝึก การทำกระบวนการเรียนรู้ ขึ้นมา ซึ่งต้องอาศัยโจทย์จริงก็คือผู้เข้าร่วมจะเป็น คนข้างนอกละนะครับ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ มันจะทำให้เขาเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของเขาว่า จุดอ่อนที่แท้จริงหรือจุดแข็งที่แท้จริงหรือความสามารถที่แท้จริงเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน
ในโครงการนี้เราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องลักษณะการทำงานขั้นพื้นฐานเป็นยังไง อุปสรรคการทำงานเป็นกลุ่มเป็นยังไง พลังกลุ่มที่จะเกิดขึ้นจะผลักดันให้เกิดอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะรวมถึงการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของตัวเองด้วย
คิดว่าพลังนี้ก็คือความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ กลุ่มก็คือความเหนียวแน่น คิดว่าทุกคนที่มาร่วมอยู่ตรงนี้คงได้ความยิ่งใหญ่ที่เป็นเกลียวที่เหนียวแน่นเพื่อสร้างความสุขสำหรับกลุ่มของเราในอนาคตต่อไปค่ะ
จะให้คนที่นับหนึ่ง เป็นคนเล่าก่อน นะครับ มีเวลาสามนาที ก็จะให้แบ่งปันเรื่องราวตอน เด็กๆ เอาเล่าตอนเด็กๆนะครับ ทุกคนคงผ่านวัยเด็กๆ เอาเท่าที่จำความได้ ส่วน หมายเลขสอง ฟังเพื่อน นะครับ สิ่งที่เพื่อนพูดได้ยินยังไง ได้ยินเท่านั้นพอ นะครับ ไม่ต้องไปคิดไปวิเคราะห์เฮ้ยอะไรไม่ต้องทั้งสิ้น นะครับ ดูเท่าที่เห็น ได้ยินเท่าที่เราได้ยิน ไม่ต้องไปตีความ ไม่ต้องไปบวกเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้น
ฟังสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกลับมานะคะแล้วก็เออมันเป็นน่าสนใจเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เวลาเราพูดพูดออกไปเนี่ยคนคนที่ฟังเราแล้วก็ฟังเขาก็ตอบกลับมาสิ่งที่ดีมากเหมือนกัน
บทบาทของพวกเราอะค่ะ มันจะมีทั้งในบทบาทที่เป็นผู้ฟัง แล้วก็บทบาทที่เป็นผู้พูดนะคะ ลองกลับมาสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วการสื่อสารน่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการฟังอะค่ะ เขานั่งฟังเราแบบไหนที่เราอยากเล่าต่อ หรือฟังเราแบบไหนที่เราอยากจบเรื่องให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการสื่อสาร
ห่วงใยกันมากเกินไป
อ่า
ห่วงกันมากเกินไป พะวงว่ากลัวจะเสียก่อนก็เลยคือทุกคนพยายามที่จะวิ่งมากรูเข้ามา
ก็อยากจะช่วย
ซึ่งมองในมุมกลับว่าตรงนี้มันคือพลังอีกด้านหนึ่ง
อือฮึ
คือซึ่งเป็นพลังความห่วงใยของกลุ่มมาก คือมองอีกด้านหนึ่งแต่ว่ามันคือความห่วงใยมันก็ขึ้นอยู่ มันต้องมีแผนที่เราต้องวางแผนร่วมกันก่อนด้วย
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ดูสนุกนะ ขนาดแบบทำคะแนนน้อยก็สนุก ทำคะแนนมากก็สนุก ให้วางแผนก็วางแผนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบคนนู้นคนนี้ก็ฟังกันก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมาก ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เป็นว่าแผนอะไรวิธีการอะไรที่จะทำแล้วมันจะสำเร็จสูงสุด ก็คือเออพอเราสุดท้ายเรารวมแรงรวมใจจริงๆโอ้ยมันมันดีเนาะเราก็ happy ว่ามันดีไหมมันจะไม่ดีที่สุดแต่มันก็ happy อย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสที่จะมาหัวเราะรวมกันอย่างนี้มียากมาก จริงๆ ไม่ว่าอยู่ในคณะไหนในมหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะหัวเราะรวมกันอย่างนี้อย่างวันนี้ โอกาสนี้จะมีน้อยมากค่ะ
รับรู้ถึงพลังของกลุ่มใคร่ครวญถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะบอกให้ลืมตา พอลืมตาเสร็จแล้ว ทุกคนวิ่งเข้าไปตรงกลางนะครับ พร้อมๆกัน แล้วก็ส่งเสียงเสียงหนึ่งดังๆเลยนะครับ เสียงแห่งความสุขของเราทั้งกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ขอบคุณมากครับ
ไม่แน่ใจจะเอายังไงกันแน่ คือใช้คำมั่วมาก อันนี้ในในส่วนของฝนเองนะคะเท่าเท่าที่สั่งใช่ค่ะ ก็คือถามก็ระหว่างตัวเองก็ไม่รู้ว่าตกลงอยากรู้อะไรกันแน่ว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็
ถามเองงงเอง
ถามเองงงเองเอาพอถามครั้งที่สองถามพอมีคนถามเอ๊ะเมื่อกี้ถามอะไรเอาตายแล้วตัวแล้วเมื่อกี้ถามอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่อยู่อยู่ในตัวเองเหมือนกันค่ะ
คือพวกเราจับประเด็นตั้งคำถามเนี่ยไม่ไม่โอเคอ่ะคือคือถ้าดูดูจากจากตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยคนตอบแบบไปไปแบบนั้นไปแล้วมันไม่ไม่ไม่หยุดไปทีละทีละเรื่องทีละเรื่องตรงนั้นไปนะครับ
คือกลุ่มจะยังไงก็ตามครับคือว่าถ้าเป็นไปได้จะต้องถามสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยเราค่อยถามดูว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเหตุปัจจัยอยู่ตรงไหน แล้วค่อยๆคล่อมมาถือว่าเออแล้วถ้าเกิดเราต้องการคีปคุณภาพแบบนี้ได้เนี่ยจะทำยังไงในชีวิตประจำวัน
อยากเห็นศูนย์จิตปัญญาศึกษา ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือของประเทศไทย แล้วก็คิดว่าจะพยายามเอาตัวเข้ามารับรู้ แล้วจะ support ตรงไหนได้ก็จะพยายาม แต่ว่าที่ทำได้แน่ๆคือตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ของวิชาศึกษาทั่วไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่มันยังไม่ไปถึงจิต ยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ก็เพียงแต่เรียนเพื่อเอาเกรด ถ้าเรียนแล้วจิตแล้วเปลี่ยนจิต แล้วสุดท้ายพฤติกรรมดีมันน่าจะเป็นความหมายของผู้อำนวยการขอบคุณค่ะ
คำว่าจิตตปัญญาศึกษาเนี่ยหลาย ๆ ท่านคงจะเป็นคำใหม่ ก็เราก็เลยอยากจะทราบว่าค่ะท่านมีความคิดเห็นยังไงกับคำคำนี้บ้าง การมา การมาร่วมครั้งนี้ท่านมีจุดมุ่งหมายอะไร อยากได้อะไร เป็นความคาดหวังของตัวท่านเอง คงไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
คือความคาดหวังนะครับก็ก็คืออยากรู้ว่าจิตตปัญญาเนี่ยครับคือคืออะไรครับมันสามารถเอามาอาจจะคือมาปรับใช้หรือว่าตรงกันกับที่เรานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับคือความคาดหวังสูงสุดเลยครับก็คืออยากให้มหาลัยของเราครับอ่ามีคนดีมีศีลธรรมครับอย่างน้อยก็คือสามารถรักษาศีลห้าได้นะครับ
กิจกรรมเนี่ยนะครับขึ้นบนอากาศเนี่ยจะมี คนหนึ่งคนที่หลับตานะครับและหนึ่งคนที่พาเดินนะครับ คนที่พาเดินนะครับ จะทำจะชูนิ้วขึ้นแบบนี้ครับจะชูนิ้วขึ้นแบบนี้นะครับส่วนคนที่ปิดตาจะทำแบบจะทำมือแบบนี้ครับเดินไปเรียนรู้ต่างๆโดยที่นะครับโดยที่ถ้าจะให้เดินอยู่ในห้องนี้ก็คงจะไม่สนุกนะครับผมก็จะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยออกไปเดินข้างนอกด้วย
เราเรียนรู้ว่าคนที่เขาพาเราไปเนี่ยเขาต้องพาเราไปในทางที่ดีแน่นอนครับแล้วพอครั้งที่สามนี่เรากลับอยากที่จะเรียนรู้มีความรู้สึกอยากว่าอยากไปตรงนี้นะอยากไปตรงนี้นะอยากอยากไปตรงที่มันรกๆหน่อยขึ้นไปในที่หลุมเยอะๆหน่อยเราเราเรามองไม่เห็นแต่เราอยากรู้ว่าการการที่เราเดินไปโดยที่มีคนพาไปเป็นยังไง
พอดีตัวเองกำลังอยากได้ว่าเอ๊ะถ้าเดินวนต้นไม้จะเป็นยังไง พอปิดตาเพื่อนปุ๊บก็พาวนต้นไม้เลยค่ะเพื่อนงงเลยว่าเรายังไม่ได้ทราบว่าเขาอยากได้อะไรยังไม่ได้เตรียมตัวเขาก่อนแต่เรา คือคือเราคิดอย่างนั้นก็เลยคิดว่าเพื่อนอยากได้ด้วยนะคะก็เลย ให้เขาไป
รูปแบบของเราในการในการพาเดินรูปแบบของเราในการหลับตารูปแบบของเราในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรูปแบบของเราในการคิดหรือในการ ถามว่าสงสัยอะไรเงี้ยมันมันบอกอะไรเราหรือเปล่าครับอยากให้เราตั้งคำถามกับตัวเองครับแล้วก็แล้วก็ลองหาคำตอบดูครับ
ลองจับกลุ่มสักห้าคนครับ เป็นวงนะครับ แล้วก็ให้ลากนะครับให้ลากเส้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ให้เส้นแต่ละเส้นนะครับ มันต้องไปถึงอีกฟากหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ จะเป็นทางไหนก็ได้ อย่างไรก็ได้นะครับ อิสระเสรี แต่ว่ากติกาก็คือว่าห้ามยกสีขึ้นจากกระดาษนะครับ ระหว่างลากนะครับ อยากจะให้ลองดูความรู้สึกภายในใจของเราเองนะครับ ความคิดความรู้สึกนะครับ การทำงานร่วมกันระหว่างเราและก็คู่ของเรานะครับ
เรียนแค่นี้ครับ คือก็ก็ความรู้สึกมันจะคล้ายๆกันว่า เวลาทำอะไรทำด้วยกันนะครับ ผลงานมันต้องร่วมกัน เพราะฉะนั้นในในหน่วยงานเดียวกันเนี่ยถ้าทำอะไรถ้ามันขัดกัน ถ้ามันขัดกันปุ๊บผลงานมันออกมาไม่ดีแน่นอน ตรงนี้ว่าทำไงถึงจะขจัดไอ้ตรงที่ว่าเส้นมันจะไปทับกัน เพราะก็ต้องไปเรียบลงเรียบเรียงกันใหม่ว่าการทำงานเนี่ยจะทำยังไงมันถึงจะได้ผลงานชิ้นเดียวกันในเรื่องเดียวกัน ได้ความคิดจากตรงนี้ครับคิดว่าจะไปปรับตรงนี้